งานครั้งนี้ มีความสำคัญมาก พวกเราอาจตายได้ทุกวินาที ฉะนั้นจะขอให้ทุกคน จะมีความตั้งใจในการฝึกให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เราเหนื่อยมากเท่าไหร่ โอกาสรอดก็จะมากเท่านั้น ขอบคุณทุกคน
ทั้งหมดแถวตรง ซ้ายหัน วิ่งหน้าวิ่ง เลี้ยวขวาวิ่ง เลี้ยวขวาวิ่ง แถวหยุด เป็นไร
ข้อเท้าแพงครับ
แล้วทำไมไม่บอก
ผมอยากฝึกครับ
ไปพักผ่อน
ครับผม
ทั้งหมดวิ่งหน้าวิ่ง
สายรายงานว่า พวกมันได้ทำการฝึกซ้อมกันทั้งวันทั้งคืน รวมด้วยกันเก้าคน ท่านนายพลจะสั่งการยังไงต่อไป
อืม อืมงั้นเริ่มแผนที่หนึ่งได้เลย เซรัง
ครับผม
วิทยุบอกไป เราต้องการจับเป็น
ทั้งหมด ตามข้าพเจ้ามา
ขออนุญาตครับ มีโทรศัพท์จากผู้พันครับ
ขอบใจนะ
ครับผม
ใครอ่ะ
ดวงเดือน
<laughs> ถ้าจะคิดถึงนายมาก ไม่เจอแค่สองสามวันโทรตามเลยนี่ สงสัยจัง
เออ ฝากด้วยนะ ไปโทรศัพท์ก่อน ต่อสายนอกให้ด้วย
หวัดดีค่ะ
วันนี้จะเดินมีอะไรเหรอ
ผู้พันหายไปตั้งหลายวันคิดถึงค่ะ
ตอนนี้ผมไม่ว่างต้องฝึกลูกน้อง
เออ ผู้พันมาหาเดือนหน่อยได้ไหมคะ ตอนนี้ รู้สึกว่ามีคนมาด้อมๆมองๆแถวบ้านเดือนทุกวันเลย เดือนกลัวค่ะ
เดี๋ยวเราแวะไปเองมั้ง คงมีอะไรหรอก
ทีแรกเดือนก็คิดอย่างนั้น แต่มันก็ผิดสังเกตนะ เดือนเลยไม่กล้าออกไปไหนอะ
เดี๋ยวหาคนไปอยู่เป็นเพื่อนก่อนสิ พรุ่งนี้ผมจะไปหา
ไม่ค่ะ เดือนไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นแหละ นอกจากผู้พัน นะคะ
ก็ได้ เดี๋ยวผมไป เลิกกันนะ
หยุด หยุดนะผู้พัน ไม่งั้นไม่ตายแน่ อืมอืม เฮ้ยว่าง่ายๆนะที่ผู้พัน เฮ้ย อืม นี่ โอ้ยไป ฮะ อารมณ์ดี จะฮะ นั่งทำเป็นทองไม่รู้ร้อน
ต้องการอะไรจากฉัน
ผู้พันมาทำไมที่นี่
จีบสาวไง
เฮ้ยอย่าเล่นเล่น ผมหมายถึงผู้พันกับเพื่อน ซึ่งต่างอยู่กันคนละกอง ทำไมจะมาพร้อมกัน
รู้ความเคลื่อนไหวของพวกฉันดีจังนะ ก็ได้ ฉันกับพวกมาที่นี่ ก็เพื่อเล่นงานพวกแกไง
ผมต้องการรายละเอียดมากกว่านี้
ไม่มี ปล่อยคุณเดือนซะ ไม่งั้น
ผู้พันจะลุยใช่ไหม ผมนับถือความกล้าของผู้พัน ได้ อืม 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 อืมดี ดีมาก อืม อืม
ขอโทษนะคะผู้พันที่รัก
คุณเดือน
อืม งงละสิ
วิธีการต่อไป
เฮ้ย เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
อ่า
เอาละ วันนี้พอก่อน
อืม
ไม่มีอารมณ์ฝึกแล้ว มงคลหายไปนานชักเป็นห่วง
อืมนั่นสิ ฉันสังหรณ์ใจอยู่เหมือนกัน เราตามไปดีกว่า
อืมโอเค เอ๊ะพวกเราวันนี้พอก่อนนะ ผมไปเองฮะ เอาทองย้อยไปด้วย อืม ก็ได้ อ่ะย้อยไปกู
เรียกเต็มๆสิจ่าโถ
เออคุณทองย้อย
ครับ
ผู้พันต้องมาที่นี่แน่ๆ
อืม อืม อืมอืมโอ้ สวัสดีผู้พันคนเก่ง อืม คงจำผมได้สินะ อืม
ใครจะลืมท่านนายพลฟาร์มได้
อืม อืม ฮะ อืม อืม อ่า อ่า
ขอบคุณในความกรุณาของท่านนายพล
อืม <laughs> ผมต้องขอโทษที่ต้อนรับแบบนี้ อืม <laughs> อืม ผู้พันรู้ไหม ทำไมเราถึงไม่ฆ่าผู้พัน
อืมคงรักและคิดถึงผมละมั้ง
<laughs> ใช่ ทำกับพวกเราไว้แสบมาก จนไม่มีแผ่นดินจะอยู่ ผมต้องการให้ผู้พันตายอย่างช้าๆ <laughs> และทรมาน พร้อมๆกับเพื่อนทั้งสองของผู้พัน ซึ่งกำลังเดินทางมา ผมได้เตรียมของขวัญไว้ให้เขาแล้ว <laughs> แต่สำหรับผู้พัน พันตรีดวงเดือน อืมอืม อืม
พันตรีดวงเดือน
อืม คงไม่แปลกใจนะ ลูกไปทำผมเอง อืม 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 ผมมีอะไรสนุกสนุกจะเล่นกับผู้พัน อืม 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 ไม่ต้องกลัว ใจเย็นๆผู้พัน รับรองสนุกแน่ อืมดี อืมอย่างนั้นอืม อืม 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 ดี หนักเข้าไว้
พักกันก่อน ให้ทุกคนระวังตัวด้วย อย่าชะล่าใจ จะน้อย กระจายกันออกไป
ผู้พัน มีพวกมันอยู่บริเวณเนี้ย
จะใช่ ไปด้วยกัน ไอ้เสือ นายพาพวกอ้อมไปด้านนู้น เจอกันที่เชิงเขาข้างหน้า
โอเคโชคดีเพื่อน
อืมไป
อ่ะ
ไป ไปเร็ว เดี๋ยว
เออไป ฮะ
เฮ้ย
รถเร็ว
เร็ว
มันยังว่าเราช้าเลยไงวะ
เฮ้ยอย่า เฮ้ย เฮ้ย เห็นไหม แน่นแน่น
พอแล้ว
จะฮะ สงสารมันแล้วดวงเดือน หืม
ข้าซะเลยก็สิ้นเรื่อง ทรมานเขาทำไมอ่ะ
เฮ้ยออกไป ไปซิ เฮ้ย หืม พอแล้วเพียงวันพอ อืม ฆ่าแกน่ะเหรอ เชอะ
ผมไปเองดีกว่า
อ๋อจ่าน้อยถูกตัดลิ้น
เฮ้ยอย่าด้วยพวก
จ่าน้อย ไอ้สัตว์ ออกมา ออกมาดิวะ
ฉันจะไปรายงานท่านนายพล
ทางนี้ไม่ต้องเป็นห่วง
เราจัดการเอง
ออกมาสิไอ้พวกห้าร้อยออกมา จ๋า
อย่าไปเสียเพื่อนยาก
นั่งซึมเศร้า เฮ้ย เธอสงสารมันมากและดวงเดือน
เปล่าค่ะ
อืม อืม ฉันบอกเธออีกครั้งแล้วว่า มันทำความแค้นให้กับเรา <laughs> ทุกวันเนี่ย เราไม่มีแผ่นดินใจอยู่ <laughs> ก็เพราะมัน สงครามครั้งนั้น พ่อแม่เธอตายหมด <laughs> ถ้าไม่ได้ฉัน เธอจะเป็นยังไง อืม
ขอบคุณค่ะพ่อ
อืม ความจริง ฉันไม่ต้องการที่จะเป็นพ่อ ที่ฉันต้องทำอย่างนั้น เพราะไม่ต้องการให้ใครมายุ่งกับเธอ
หมายความว่า
อืมใช่ ฉันต้องการเธอเป็นเมีย อืม อืม
เลว
เฮ้ย เฮ้ย อืม กล่าวว่าฉัน ซึ่งมีพระคุณต่อเธออย่างนั้น อืม อย่าโกรธฉันสิ ต้องว่าง่ายๆ เข้าใจไหม อย่างนั้น